สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับ โททีปแชนแนลครับผม อยู่ป่าอยู่ภูคือเก่าครับมื้อนี้กับเซียนแมนของเฮาครับ มื้อนี้ผมสิมาบอกเคล็ดลับวิธีการหุงข้าวนะครับ อยู่ป่าอยู่ภูเนาะ ก็มื้อนี้ได้ข้าวเจ้ามาครับ มื้อนี้สิหุงข้าวเจ้าสู่พี่น้องกินครับ ไปเบิ่งครับ เคล็ดลับหรือว่าวิธีของพวกผมเองนี่แหละ สิเป็นแนวใดเนาะ หรือว่าพี่น้องมีสูตรที่ดีกว่านี้ก็บ่ว่ากันเนาะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับ ไปเบิ่งไปชมกันครับ
ตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมข้าวไว้แล้วครับ เฮาก็เทน้ำใส่พอประมาณนะครับ มันท่วมข้าวจักหน้อยหนึ่งนี่แหละครับ
น้อยนะ เขาก็ได้
ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาน้ำใส่แล้วนะครับ ประมาณสองข้อมือ เฮาก็เอามาต้มครับพี่น้อง นี่พี่น้องได้ยินเสียงน้ำมันเดือดบ่ครับ นี่ครับ เฮาต้มจนกว่ามันสิเซาเดือดเนาะครับ ถ้ามันเซาเดือดแล้วเฮาก็เอาลงมาครับ เอามาไว้หม่องไฟอ่อนๆ มันจั่งสิบ่ไหม้เนาะครับ อ๋อ เห็นพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ อยู่ป่าอยู่ภูครับพี่น้อง หุงข้าวใส่หม้อสนามใบเดียวครับ ทั้งหุงข้าวทั้งเฮ็ดกินในหม้อเดียวนี่แหละครับ พี่น้อง จากที่มันเซาเดือดแล้วเนาะ เฮาก็เอามาไว้หม่องไฟมันอ่อนๆ เฮ็ดจั่งใดครับ จารย์แมน
ค้าง
อ๋อ ค้างไว้ ภาษาบ้านผมเอิ้นค้างเนาะครับเนาะ
<laughs>
ค้างให้ไฟอ่อนๆ มาบ่พี่
เออ
มันเป็นหยังครับ มันเป็นหยังนี่ ค้างเพื่อหยัง
ค้างเพื่อให้รอบนอกมันสุกนะ
อ๋อ ยังบ่ไหม้แม่นบ่ครับ
ถ้าค้าง เฮาสิค้างไว้เลยมันสิไหม้นะ
ค้างไฟแฮงได้บ่ครับนี่
บ่ บ่ไหม้
เราต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆ เด้อครับพี่น้อง เราต้องเปลี่ยนทางบ่ครับ อาจารย์แมน
เปลี่ยน เปลี่ยน
ถ้ามันได้จะเข้ากับเปลี่ยนแม่นบ่ อ๋อ แบบนี้ ทีนี้เองครับ ถิ่มไว้โดนบ่ครับ
ประมาณ 3 นาทีหรือว่า 5 นาทีนี่แหละ
อ๋อ ส่ำนี้ก็สุกแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้ อ่ะ จะน้อยไปลุ้นไปเบิ่งกัน เป็นตาสิเป็นตากินบ่ <laughs> เป็นไงครับพี่แมน สุกแล้วบ่ครับ
คาดว่าสิสุกแล้วนะ
ใส่เอามาเบิ่งเบิ่ง
5 นาทีแล้ว
พี่น้อง ไปเบิ่ง เป็นตากินนั่นเลย โอ้ ครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด
เบิ่งเบิ่ง เทิงลุ่มมันสุกบ่
สำรวจเบิ่งไหม้บ่ครับพี่แมน
บ่ไหม้ บ่ไหม้
โอ้ย สวยเลยครับแบบนี้ นี่แหละครับ สูตรอาจารย์แมนครับ ฝากหน่อยเด้อครับ พี่แมนบ้านแซงครับ
สวยเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเนาะครับพี่น้อง สำหรับการหุงข้าวสไตล์อาจารย์แมนครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แกงปลากังเด้อ